ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถึงผู้อยู่ไกลอยู่ไกลในไทยหรือต่างแดน มาอีกแล้วครับกับคลิปบ้านๆนำท่านผู้ชมเลาะส่องยองยาม ท้องถิ่นชุมชนต่างๆบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้าน อำเภอหรือจังหวัด ในขงเขตภาคอีสาน คลิปมีครบเมื่อทุกอำเภอทุกจังหวัดแล้วเด้อครับพี่น้อง ที่ลงไว้ให้ในช่อง หากพี่น้องอยากฮู้อยากเห็นความเป็นไปเป็นมาของ ท้องถิ่นหม่องใดก็กดคลิกเข้าไปเบิ่งไปชมในหน้าช่องได้เลยครับ มีทั้งชุมชนตำบลใหญ่ๆหมู่บ้านเก่าแก่ หลายหม่องหลายบอนครับที่รวบรวมบันทึกไว้ สำหรับคลิปนี้ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาเลาะหมู่บ้านเก่าแก่ชุมชนโบราณอีกหม่องหนึ่งครับ ซึ่งตั้งอยู่สุดแดนจังหวัดนครราชสีมามาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวจังหวัดพีละครับ บ้านกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมา ในบริเวณโนนบ้านเก่า ได้มีชาวบ้าน นะครับเพิ่นได้ พบพ้อไหโบราณขนาดใหญ่ สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรมีสภาพเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี โดยนายอาทรเทียนไทยสงฆ์อายุสามสิบสี่ปีชาวบ้านในตำบล เพิ่นเว้าว่าขณะที่เพิ่นกำลังไปตึกแหหาปลาอยู่ในสระน้ำกลางหมู่บ้าน เพิ่นก็ได้สังเกตเห็นว่ามีไหโผล่ขึ้นมา ก็จังได้ ขุดคุยเบิ่งนะครับก็ได้พบพ้อว่าเป็นไหโบราณ จมอยู่ในสระน้ำ แล้วก็ได้นำขึ้นมาให้ พี่น้องไทบ้านไทเมืองนี่ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ชาวบ้านในตำบลกระเบื้องนอกนะครับหลายหมู่บ้านเพิ่นได้ ขุดพบพ้อไหโบราณเครื่องปั้นดินเผาเป็นจำนวนมากหลายชิ้นหลายอันนำกันครับ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เก่าแก่รวมๆกันกับเขตของเมืองยางเพิ่นเรียกว่า เวิ้งบริเวณแถวนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนคนโบราณมาแต่ก่อนครับ ทั้งกรมศิลป์เพิ่นก็ได้เข้ามาสำรวจตรวจตาตามที่ต่างๆใน ภายในเขตเวิ้งบริเวณของท้องที่อำเภอเมืองยางหลายๆบ่อน เพิ่นก็ได้ระบุหลักฐานว่า เป็นของที่อยู่ในยุคหินเก่าคืออายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์ สำหรับไหโบราณที่ ขุดพบขุดพ้อในเทื่อนี้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นกะ สินำไปเก็บรักษาไว้เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลเพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สินำความสุขมาให้คนในชุมชน แล้วก็ยังได้เตรียมหาแนวทางพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว อารยธรรมโบราณของเมืองโคราชต่อไป บ้านกระเบื้องนอกเป็นตำบลหนึ่งในเขตอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณสิบกิโลเมตรครับ ด้านทิศเหนือนี่ก็ติดกับเขตของตำบลละหานปลาข้าว ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ของตำบลขุยอำเภอลำทะเมนชัย ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ของตำบลเมืองยาง ตำบลกระเบื้องนอกมีอยู่นำกันสิบสามหมู่บ้านครับคือหมู่ที่หนึ่งบ้านโนนละกอหมู่ที่สองบ้านดอนใหญ่ หมู่ที่สาม โนนบ้านเก่าหมู่ที่สี่ บ้านกระเบื้องนอกหมู่ที่ห้าบ้านย่าง หมู่ที่หกบ้านโนนสำโรงหมู่ที่เจ็ด บ้านหนองหัวค้น หมู่ที่แปดบ้านงูเหลือม หมู่ที่เก้าบ้านพุทรา หมู่ที่สิบบ้านเข้า หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านโนนสูงหมู่ที่สิบสอง บ้านโนนมันแก้วหมู่ที่สิบสาม บ้านโนนเจริญ นอกจากนี้บ้านกระเบื้องนอกเพิ่นก็ยังมีศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญของชุมชน นั่นก็คือวัดโนนลอยครับ ซึ่งเป็นศาสนสถานคู่บ้าน หลายคนนอกพื้นที่เพิ่นก็สิฮู้จักกันในนามวัดหลวงพ่อดี ซึ่งเป็นเกจิดังอีกรูปหนึ่งของเมืองโคราช อดีตเพิ่นกะเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองยาง ตอนนี้เพิ่นกะได้ละสังขารไปแล้ว ด้วยพลังแห่งศรัทธาที่พี่น้องในชุมชนได้มีการรวบรวมกำลังแรงกายแรงใจ เพื่อที่สิสืบสานปณิธานของหลวงพ่อคือการสร้างเจดีย์ให้สำเร็จเสร็จสิ้น ไว้เป็นพุทธบูชาตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ ก็ถือว่าใกล้สำเร็จเสร็จลงแล้ว บ้านกระเบื้องนอกโดยถือว่าเป็นชุมชนชายแดนของโคราช แล้วก็ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญคือลำสะแทกกับแม่น้ำมูล แม้ว่าสิเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของจังหวัดโคราช แต่ก็ต้องประสบพบเจอกับภัยน้ำท่วมแทบทุกปี นอกจากนี้ก็คือปัญหาเรื่องเส้นทางคมนาคม เท่าเท่าที่ได้เคยผ่านไปผ่านมาหลายครั้งหลายหน ก็แทบอยากจอดรถไว้แล้วย่างเอาพุนละครับ ลำพังแต่ท้องถิ่นงบประมาณในส่วนนี้ก็คือสิขาดขาดเขินเขินขั้นส่วนกลาง หรือว่าจังหวัดบ่ซอยอุ้มซอยดึง ก็คือสิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ยาก ในรอบนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งมาเห็นก็รู้สึกว่าต่างหูต่างตาไปหลายครับพี่น้องบ่ต้องขับรถค่อยหยอดหลุมไปเรื่อยที่ละหลุมภาวนายุบหนอพองหนอไปนำอีกแล้ว เป็นน่าดีใจนำพี่นำน้องชาวบ้านกระเบื้องครับ ที่ถนนหนทางได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้ดีขึ้น มาครับพี่น้องมาไปเบิ่งถนนหนทางที่เพิ่นได้ปรับปรุงขึ้นใหม่ชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาสำหรับช่วงท้ายคลิป แล้วไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้อง สวัสดีครับ